สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะต้มจืดตำลึงนะคะ ใส่เต้าหู้เต้าหู้อ่อนนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ ก็มีนะคะ เต้าหู้อ่อนค่ะเต้าหู้เต้าหู้ไข่นะคะตำลึงค่ะ ผักกาดขาวนะคะ หมูสับค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เอ่อซุปก้อนนะคะ น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ เกลือนะคะ เอ่อกระเทียมเจียวค่ะ มาต้มกันเลยนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตร ซุปก้อนคนอหนึ่งก้อน รสดีหนึ่งช้อนกาแฟ เกลือหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนแกง น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ หมูบดเอ้ยไม่ใช่หมูบดหมูสับค่ะ ทำเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สองขีด เต้าหู้อ่อนหรือเต้าเต้าหู้ไข่นะคะ สามหลอดค่ะ อุ้ยขอจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย เดือดแล้วนะคะ ผักกาดขาวลงเลยค่ะ ผักกาดขาวสองขีด ตำลึงนะคะสองขีดเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ตำลึงอ่อนๆเลยซื้อคุณยายมาเขาเก็บใหม่ๆเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ โรยกระเทียมเจียวค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ต้มจืดตำลึงหมูสับค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ